กว่าเป็นยังไงบ้างเล่าให้หมอฟัง
มัน
อืม
เวลานั่งนานๆแล้วลุกขึ้นมันเสียวแล้วก็
หมอนั่งนานๆงอนานๆเหยียดขึ้นมาใช่ไหม
มันงอ ครับเนาะ
ถ้าเดินเดินอ่ะเดินเจ็บไหม
มันเจ็บเหมือนกันละมันเสียวๆมัน
เจ็บเจ็บเสียวๆขัดๆเนาะ
มันตึงเส้นมันตึงงอมันครับ
ตึงหมดเลยอ๋องอไม่ค่อยได้
แล้วเพียบกันไม่ได้
พับเพียบไม่ได้เลยเจ็บขึ้นลงกระได
ไม่ได้ไม่ได้ซน
ไม่ได้เลย โอเคอ่ะนอนหงายที่เดี๋ยวหมอตรวจดูให้ แล้วได้รักษากินยาอะไรมาบ้างยัง เหยียดตรง
กินยาตามแถวบ้าน
อ่ะเราเหยียดตรงสิโอเคกระดูกการเหยียดตรงนะครับ เห็นไหมโอเค ยังยังยังโอเคยังไม่ถึงกับกระโก่งมากนะ อันนี้เราดูโครงสร้างเวลาเราดูเนี่ย ดูสัมผัสดูโครงสร้างมีปวดบวมแดงร้อนไหม นะเราต้องสังเกตทั้งหมดสัมผัสดูเป็นยังไงบางคนถ้าอักเสบมากก็จะร้อนให้เรารู้เลยนะ ตอนนอนอะไรสบายไหม
มันก็เป็นเหมือนกันครับ
พลิกตัวอะไรมีจังหวะเวลาพลิกตัวมีปวดมีอะไรไหม
ไม่ปวด
ไม่ปวดนะครับ
มีมันก่อนมาแต่น้อยเลย
น้อยนะอ่ะไหนงอเข่าให้หมอดูครับ ข้างเดียวนะอย่างนี้เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บตรงไหนชี้เลยครับชี้ชี้ดูแถวแถวนี้ตึงๆเนาะแต่ยังไม่เจ็บมากนะ
มันตึงมันตึง
เดี๋ยวหมอจับงอดูนะ เจ็บไหมโอ้เห็นไหม อาจารย์จับงอเข้าไปจะเจ็บมากขึ้นเลย แสดงว่ามีเวลาเรางอเข้าไปเกิดแรงอัดในข้อ ตอนเหยียดเหยียดลำบากเลยไหม
เป็นข้อหรือเป็นเส้น
ทั้งเส้นทั้งข้อเลย
จะหาย
หายหายมาดูเดี๋ยว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ จ้ากำลังพูดครับว่าไงครับอาจารย์ประสิทธิ์พูดครับว่าไงครับ อ๋อนี่หนูหนูลูกแม่ที่จะแม่ให้มาเรียนใช่ป่ะชื่ออะไรลูก
เพื่อนหนู
ชื่อ ชื่อเล่นชื่อฝนเอาหนู
เฟิร์นฝน
อ่าหนูมาลงที่บขสก็ได้ครับเดี๋ยวอาจารย์ไปรับพอใกล้มาถึงแล้วโทรบอกอาจารย์นะ
เออ
แล้วหนูไปรับก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์รถไปรับนะครับ โอเคฝนนะฝนโทรคอยมีอะไรก็โทรหาอาจารย์นะ ครับผมครับสวัสดีครับ
เพื่อนหนู
มาแล้วชื่อฝนฝน
ฝนกับเฟิร์น
ฝนกับเฟิร์น อันนี้นะเดี๋ยวอาจารย์เช็คก่อนนะ นี่เราจะเช็คที่สะบ้านะครับการเคลื่อนไหวของสะบ้าเป็นยังไงบางคนเป็นมากๆสะบ้าจะติดจะแข็งเดินไม่สะดวกเนี่ยแต่ตอนนี้เขา สะบ้าก็โอเคแต่ทีนี้เราจะมาเช็คผิวข้อ เจ็บไหมเนี่ยข้างในเนี่ย
เจ็บ
โอ้ เป็นใต้ข้ออักเสบใต้สะบ้า ก็เกิดจากการเสียดสีแต่หินปูนเนี่ยเราเช็คได้หินปูนไม่เยอะนะ ไม่เยอะเท่าไหร่บางคนกึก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 เลย นี่ก็มีบ้างแต่เล็กน้อยแต่น่าจะเกิดจากการงอมั่งอะไรมั่งเยอะ ตอนนี้แล้วข้ออักเสบนะครับเดี๋ยวเราจะตรวจเอ็น เอ็นรอบๆนี่เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยเจ็บมันจะเป็นข้างๆข้างๆข้างๆเจ็บ
ไม่เจ็บ อ่าอ่าเดี๋ยวหมอเช็คก่อน เจ็บไหม ตรงนี้เจ็บไหมเนี่ยที่กดเนี่ย
เจ็บอะไร
เจ็บเห็นไหมตรงนี้เป็นเอ็น เหมือนพี่ดาวอ่ะนะ จะเจ็บ ข้างๆนี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บข้างล่าง
อ่า ล่างไม่เจ็บนะ
แต่บางทีก็เจ็บเหมือนกัน
มีบ้าง นี่แหละ
อืม
ขอหมอนข้างมาลองหน่อย ปัญหาหลักก็คือ <coughs> เป็นที่ข้อต่อ ตัวสะบ้าอักเสบ ใต้สะบ้าอักเสบ เดี๋ยวต้องลดความ อ๋อ เหล็กหล่นด้วยเลย
โทษค่ะอาจารย์
อ่ะ ยกงอขา ยกสามงอขา เออโอเค ทีนี้เราดูเส้นพวกกล้ามเนื้อดูเจ็บไหม นี่ เห็นไหม เรากดดูแค่นี้ก็รู้แล้วเจ็บ ตรงนี้มีกล้ามเนื้ออักเสบด้วย เนี่ยเส้นเนี้ย นะเป็นกล้ามเนื้อ โอ้โห กล้ามเนื้อ เวลายืนเดิน กล้ามเนื้อข้างซ้ายจะดูนะ ซ้ายจะเล็กกว่าขวา ดูดิ จับดูก็รู้เนี่ย จับกำดู เห็นไหม เล็กกว่ากันเลย เห็นไหม ถ้าเราวัดเส้นรอบวงก็ได้ แต่นี่เรากะประมาณดูเล็กกว่ากัน อ่า นะ ข้างนี้อาจจะอ่อน
มันเป็นยังไง
มันอันเราไม่ค่อยได้ออกกำลังข้างนี้มาก ความถนัดอาจจะข้างขวาก็มีส่วน
ข้างซ้ายแค่เหยียบคลัตช์รถจับ
เหยียบคลัตช์อาจจะเหยียบคลัตช์เยอะหรือเปล่า วันๆขับรถเยอะไหม
ว่าขับบางทีรถไถไล่มันก็
จ้ะ เดี๋ยวหมอจะรักษาให้แล้วโอเค
แต่เดี๋ยวนี้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขับเลย
ครับ เจ็บบอกนะ อันนี้เป็นเทคนิคจัดกระดูกข้อเข่านะครับ เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เจ็บไหม
เจ็บ
นี่ซีดแล้ว อันนี้จะอยู่ช่วงในเลยด้านใน อันนี้การนวดจะช่วยไม่ได้มากนะ อันนี้ต้องใช้วิชาจัดกระดูกรักษาเข้าไปในข้อ เพราะโรคเขาอยู่ในข้อ คลาย ตอนปล่อยมือรู้สึกอะไร
ลง
ร้อนวูบข้างใน นะ อันนี้เป็นเทคนิคจัดกระดูกที่ปลอดภัย นี้เราจะขยับข้อต่อสะบ้าตัวสะบ้าให้เคลื่อนไหว อันนี้อาจารย์กดไปที่กระดูกเลยนะ move ไปในจอย อ่ะปล่อย ร้อนเนาะ โอเค เราทำอย่างนี้สักพักหนึ่งสักสองเซตสามเซตเดี๋ยวก็ ตัวนี้จะเพิ่มการไหลเวียนในข้อต่อนั่นเอง และเป็นการเทคนิคเร่งการซ่อมแซมในข้อเพื่อช่วยลดการลดปวดด้วย ปัญหาข้อของลุงไม่ได้ติด ข้อไม่ติดแต่เป็นข้ออักเสบ
ข้ออักเสบ
อ่า หรือทางแผนวิทยาอาจจะเรียกว่าข้อเข่าเสื่อม
อืม
หรือข้ออักเสบก็ได้นะครับ อายุมากแล้วก็จะมีอาการนี้ได้บ้าง น้ำหนักตัวการใช้งาน อาจจะนั่งพับเพียบหรือขับรถบ้าง
ค่ะแคลเซียมด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์ในส่วนนี้
เพียบ ไม่ไม่ค่อยมีส่วน
ไม่มีส่วน
ไม่เกี่ยว ถ้าแคลเซียมมันจะไปในเรื่องของกล้ามเนื้อเกร็งกระตุกตะคริว ถ้าขาดแคลเซียมนะ อย่างน้องผู้ชายวันนั้นนะ
เกร็งกระตุกตะคริว
น้องอ้วนๆนะ
อ๋อค่ะ
พี่จันบอกว่าเอ๊ะทำไมตะคริวง่ายนิกรน่ะนะฉันบอกว่าคุณแล้วพอถามประวัติปั๊บเขาไม่ได้กินนมด้วย
นิกรนะคะ อ๋อ
ไม่กินแคลเซียมด้วย ร่างกายรับน้ำหนักมาก ก็ผสมผสานกันแล้วเกร็งตะคริวง่าย ทีนี้ถ้าตรงนี้จะมี ตรงนี้เป็นข้อ ตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อเส้น quad quadriceps ที่การจันเจอจุดเจ็บอยู่ ตรงเส้นสองเลย เส้นสองที่เรานวดกัน เจ็บไหม
เจ็บ
เห็นไหมอันนี้จะเจ็บ แต่ละพอเราอันนี้เขาเรียกจุดเจ็บหรือ trigger point นะครับ เราก็จะนวดจุดนี้ แต่ต้องให้น้ำหนักที่พอเหมาะ เจ็บมากไปบอกนะ เห็นไหมดิ้นปุ๊บ จะเกร็งตัวนี่ฮะดิ้น เห็นไหม ดิ้นไปมา เจ็บมากไปบอกนะ เล็กเปิดพัดลมให้อาจารย์หน่อย ร้อนวิชา <laughs> ร้อนวิชาแล้ว เอ้ยเจ้า เจ้าดาวยังไม่เห็นมา ถ้าปิดคัดมั่งก็ได้สัก อย่าให้เกินสิบอ่าสักสิบนาที
อย่าให้เกินสิบใช่ไหมครับ
อ่าสิบห้านาทีอะไรเงี้ยก็ได้ ถ้ามีอะไร interfere ก็ติดตัด cut มา ปิดเปิดมา นี่เราก็จะนวดเส้นสองนะครับอาจารย์จะนวดเส้นสองเห็นไหมเจ็บใช่ไหมครับ
ครับ
กล้ามเนื้อตรงนี้เจ็บด้วย โดยเฉพาะจุดตัวนี้จะเป็นจุดสัญญาณเลยครับ
ค่ะ
เรียกจุดสัญญาณแก้โรคเข่า แก้เข่าขัด นะ มันจะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่มาเกาะกับเอ็นพอดี ช่วงปลายๆตรงนี้จะมีปัญหา ใช่ไหมเนี่ยดิ้นดึบดึบ เดี๋ยวเราคลายดู เมื่อกี้เราตรวจจำได้ไหมตอนงอจะเจ็บ
ค่ะ
เห็นไหมเดี๋ยวพอถ้าเรารักษาถูกเราลองเทสดูได้ ตึงไหม
ไม่
ไม่ตึงนะ ทีนี้อาจารย์ต้องไปจนสุดหลังบ้านเลย ตึงไหม
ไม่ตรง
ไม่ค่อยตึงแล้ว โอเค เมื่อกี้ตึงอยู่แรกๆคลาย ร้อนไหม
ครับผม
ร้อน นี่ก็จะเดินจากทิศทิศนอกไปทิศในนะ จะดันจากสะบ้าแล้วตัวตัวนี้กัน เดี๋ยวไว้ต้องฝึกพวกนี้เล็ก
เจ็บ
โอ้อันนี้เจ็บมาก นี่ต้องไปนิดเดียว เข้าไปที่เกรดพอเหมาะ เจ็บเยอะไหมครับ
ไม่ไม่เป็น
โอเค ตรงนี้
ไม่เจ็บ
อ่า ตรงนี้เจ็บเลย สะดุ้งเลย เนี่ยเราต้องเข้าไปแค่จุดเจ็บเขาพอประมาณ โอ้ เลยไปไม่ได้ เห็นไหม เมื่อกี้ทิศลงเราไปได้สุดเลยนะ
ค่ะ
แต่ทิศนี้ ทิศนี้เราไปได้ไม่ถึงครึ่งเลย งั้นทิศนี้ก็จะเป็นทิศที่มีปัญหาของเขา ของของคุณลุงด้วย เราก็ต้องใช้ค่อยๆเข้าไป อ่ะคลาย ตอนปล่อยมือ ร้อนไหม
ลอง
ร้อนนะครับ ถูกต้อง มันจะเกิดความรู้สึกร้อนในข้อเลย ไม่เหมือนเรานวดแต่เราไม่มีใครรู้หรอกทำอะไร ถ้าไม่บอกเนี่ยคือการปรับเข้าไปในกระดูก เทคนิคจัดกระดูก แต่ถ้าโรคมันเกิดขึ้นในข้อก็ต้องใช้เทคนิคจัดกระดูก ถ้าโรคเกิดที่เส้นก็ต้องใช้การนวด เราต้องรู้สมุฏฐาน สาเหตุของโรคว่าอยู่ที่ไหน ก่อนจะรู้เราก็ต้องเข้าใจกายวิภาคแล้วก็ต้องตรวจโรคให้เป็น ตรงนี้ต่างหากที่เรา ถ้าเราตรวจโรคได้แม่นยำการรักษามันก็แม่นยำไปด้วย ค่อยๆเข้าไป อ่าตอนนี้เริ่มดีขึ้น เจ็บไหมตอนนี้ ไม่ค่อยเจ็บแล้วเห็นไหม เมื่อกี้ยังเจ็บอยู่ ฉันเข้าไปปล่อยปล่อยเลือดโฟเลือดลมเลย เริ่มเนี่ยอันนี้จันได้เริ่มเข้าไปไกลมากขึ้น เริ่มเกือบถึงหลังบ้านแล้วอ่ะคลาย เราก็จะรู้สึกร้อนวูบเลือดไหลเวียนโฟ เหมือนตรงนี้เป็นนาเรา แต่นี้เรารักษาเข้าไปที่นาเลย สำคัญเราก็ต้องถ้ามีเวลาเราก็ต้องนวดเพื่อเปิดเลือดลมให้ลงมาสู่นี่ ที่คางเราเหมือนกัน นะครับ ที่เราเดินเส้นสอดเส้น เราอาจจะนวดตรงนี้ก็ได้ นวดกล้ามเนื้อคลายเพื่อให้กล้ามเนื้อ เพราะว่า เพราะเวลาที่เข่าเนี่ย เข่าจุดเนี้ยจะถูกคุมโดยกล้ามเนื้อด้านหน้าขา ดังนั้นทางนี้ก็สำคัญการนวดคลายกล้ามเนื้อกลุ่มนี้ก็จะช่วยคลายได้ นะแผนไทยเราก็จะไปนวดกล้ามเนื้อเอา แต่มุ่งหวังให้เอาเลือดไปเลี้ยงส่วนที่รักษา แต่ถ้าเรามีความรู้เฉพาะการรักษาเข้าไปในจุด นะครับ มันก็จะทำให้แม่นยำรักษาได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย นี้เราก็จะนวดเส้นหนึ่งขาด้านนอกที่โน้ตนะ แต่ท่าจะยังไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเรารู้ตำแหน่งเราไม่จำเป็นเรื่องท่าไม่ซีเรียส แต่ถ้าเรานวดสุขภาพมันจะมีท่าของมัน ให้เป็น step แต่การรักษามันก็ไม่จำเป็น ทีเราก็ย้ำตึงไหมครับ
อืม
ตึงเนาะ เห็นไหมหน้าขาจะตึง เส้นนี้ตึงเมื่อไหร่ก็มีผลต่อข้อนี้ เพราะว่าถูกคุมสะบ้าจะเคลื่อนไหวได้ก็ต้องอาศัยกล้ามเนื้อตัวนี้ดึงไปดึงมานะ หน้าขาเจ็บหน่อยนะ คลาย นี่ถ้าเรากดสัญญาณ กดคือเพื่อให้เลือดมาเลี้ยงมากขึ้น น้ำกำลังวิ่งเข้ามานี่ เรากักไว้ตรงนี้ เหนือเข่าสักหนึ่ง การกักก็คือ สามสิบ วินาทีเหมือนเปิดประตูลม นะ เราก็กักน้ำไว้ก่อนเข้า อ่ะคลายช้าๆรู้สึกไงครับ ร้อนวูบไปเลย นี่ก็คือแบบเลือดกำลังวูบวูบเรากักไว้ นี่คือเทคนิคการรักษาทั้งนั้น การนวดสุขภาพเป็นการปรับสมดุลระดับหนึ่ง แต่การรักษาคือเน้นเข้าไปที่จุดรอบๆมากขึ้น อ่ะไหนงอเข่าใหม่ เออ เป็นไง
ตึงๆ
เป็นเหนื่อย ลดลงไหม ปวดลดลงไหม
ครับ
เห็นไหมคล่องขึ้นแล้ว เดี๋ยวดันตรงสิ เมื่อกี้ตอนแรกอาจารย์กดแล้วเจ็บ นะดูนะ เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บตรงไหน ใต้นี้ป่ะ
เจ็บตึงๆข้างบน
เจ็บตึงๆตรงนี้ข้างบนนะ
ครับเจ็บตึงข้างบน
แต่งอได้มากขึ้น แต่งอได้มากขึ้นเนาะ ยังดีอยู่ ท่านนะครับอันนี้เป็นเทคนิคหนึ่ง นี่ไม่ใช่ข้อนี้แล้ว เป็นข้อใหญ่แล้ว
อืมค่ะ
ข้อตัว tibiofemoral joint joint เดี๋ยวอาจารย์จะลง ต้องรักษาท่านี้นะ เดี๋ยวนะ คลาย อาจารย์ส่งแรงไปที่กระดูกทิเบีย กระดูก กระดูกปลายขาท่อนใหญ่ ถึงไหม
อืม
เห็นไหมรู้สึกเจ็บ อ่ะคลาย ต้องร่วมกัน เดี๋ยวก็ต้องนวดด้วย นวดคลายเส้นด้วย ทั้งเส้นทั้งข้อเราต้องรู้หมด ต้องแก้ทั้งสองส่วน เจ็บไหม
เจ็บไม่เจ็บ
ไม่มากเนาะ
ครับ
โอเค ข้อใหญ่ไม่เท่าไหร่ แต่เป็นข้อที่สะบ้า ข้อเข่ามีสองข้อคือข้อสะบ้ากับกับ femur สะบ้ากับข้อกระดูกท่อนบนกับท่อนล่าง จะมีสองจอยหลัก แต่จอยที่เป็นปัญหามากสุดคือจอยนี่แหละ จอยสะบ้านี่แหละ บางคนนี่แข็งเลยไปไม่ได้เลยนะ ขยับไม่ได้เลย
ค่ะ
เข่ายึดติดแข็ง เขามีโรคสะบ้าอยู่สามโรค สะบ้าจม สะบ้าลอย สะบ้าเจ้า สะบ้าจมคือแข็ง แข็งแต่ไม่พอไปได้ แต่สะบ้าสะบ้าเจ้าคือจะติดแข็งเลยแน่นเลย ถ้าสะบ้าลอยก็คือเคลื่อนหลุดง่าย
อืม
มีอยู่สามโรค โรคของสะบ้า จะลงปรับกระดูกให้ครั้งนึง ตอนนี้เริ่ม เพราะเมื่อกี้ตอนกดยังเจ็บ หายได้ครับ หินปูนยังไม่เยอะ เพียงแต่เป็นระยะอักเสบเขา นะครับ ต้องลดการอักเสบแล้วก็ พยายาม พักแล้วก็ใช้งานประคบน้ำอุ่นกระเป๋าน้ำร้อนทุกวัน ได้ทำบ้างไหม
ไม่ทำ
ไม่ได้ทำเลย สำคัญมากเลยครับ เป่าน้ำร้อนประคบทุกวันก็จะช่วยลดการอักเสบได้ อย่าไปนวดอย่างเดียว นวดอย่างเดียวมันก็ได้ส่วนเดียว ถ้าเราใช้เทคนิคผสมผสานมันจะสมบูรณ์มากขึ้น แนะนำให้คนไข้ดูแลตัวเองด้วยสำคัญ เจ็บไหมครับ
เจ็บไหม
อ่ะคลาย เริ่มไปได้มากขึ้นแล้ว สะบ้าคล่องตัวมากขึ้น มานะครับ เอ๊ะวันนี้ดาวมาปกติเลยตอนนี้เจ็บนะครับ เยอะไหมครับ เยอะไหม ไม่เยอะนะครับ โอเค ครับพอทนนะ ตำแหน่งที่เราลงก็จะที่จุด ความเจ็บที่เขาทนได้จะไม่ฝืนให้เขาเจ็บเยอะไม่ได้ ไม่ทนไม่อะไรงั้นอย่างนี้ เพราะว่าถ้าคนไข้เจ็บมากอันที่หนึ่งหัวใจจะจะเล่นเร็วเครียด บางคนความดันสูงอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเขาเครียดจากเจ็บมันจะดันชูดบางคนแตกเลยนะ งั้นการนวดแรงนวดเจ็บไม่ใช่เป็นคำตอบเลยนะรายวัน ยิ่งผู้สูงอายุคนมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
อืมค่ะ
โอกาสตายคามือได้ หมอนวดไทยเราไม่ค่อยรู้จะอัดเราต้องเจ็บต้องทนต้องทนซึ่งเป็นผิด